ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงนะฮะพาทุกท่านมาอยู่แถวนี้เลยครับถนนเยาวราชนั่นเองร้านเขาชื่อว่า Lhong Tou Cafe นั่นเองนะครับผมตั้งอยู่ที่หัวมุมถนนเยาวราชก่อนแยกเฉลิมบุรีนั่นเองนะฮะด้วยพื้นที่ของทางร้านฮะมีขนาดค่อนข้างเล็กทางร้านเนี่ยก็เลยออกแบบการตกแต่งในรูปแบบที่เรียกว่าเหล่าเต็งนั่นเองที่จะมีที่นั่งเนี่ยเป็น2ชั้นด้วยกันนะมีทั้งชั้นล่างและชั้นบนปัจจุบันที่ร้านแห่งนี้นะครับมีถึง2สาขาด้วยกันนะฮะและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือวันนี้ฮะนั่นก็คือเมนูชุดติ่มซำมงคลนั่นเองครับมีทั้งซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวานะฮะซาลาเปาไส้หมูแดงทอดเค้กส้มเกี๊ยวกุ้งทอดฮะเก๋าซาโมซ่าครับแล้วก็จีบกุ้งทอดนั่นเองนะฮะ โอ้โหเป็นชุดติ่มซำมงคลที่ครบเครื่องจริงๆนะตัวซาลาเปาลาวานี่ทานเข้าไปแล้วรสชาติลาวาด้านในเนี่ยกำลังดีไม่เค็มจนเกินไปและรสชาติแป้งเนี่ยก็ยังเข้ากันอีกด้วยนะครับต่อมาครับเป็นเมนูนี่ฮะชุดข้าวต้มโป๊ยเซียนนั่นเองครับผมประกอบไปด้วยเครื่องเคียงถึง8อย่างด้วยนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวต้มร้อนๆที่มีกลิ่นหอมใบเตยอ่อนๆนั่นเองนะครับผมใบปอผัดไชโป๊หากินไม่ง่ายแล้วนะสมัยนี้ ตัวใบปอเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเวลาคุณเคี้ยวไปกับตัวข้าวต้มเนี่ยมันจะมีกลิ่นเบาๆนะแต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นออกมาแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวที่อร่อยจริงๆนะถ้าทานกับข้าวต้มเมนูสุดท้ายในวันนี้ครับข้าวอบหน้าหมูกรอบพริกเกลือบวกไข่ดองซีอิ๊วนั่นเองฮะอันนี้ฮะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยราดลงไปเลยนะ นี่คือความฟินของเมนูนี้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านที่ชื่อว่า Lhong Tou Cafe นะฮะตั้งอยู่ที่หัวมุมถนนเยาวราชก่อนแยกเฉลิมบุรีนะร้านเขาเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับแวะมาถ่ายรูปกันแล้วก็อย่าลืมเช็คอินให้เขาด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะผลิตภัณฑ์ชาดอกไม้ตราชาตรามือครับนี่ครับชามะลิอัญชันลาเต้นั่นเองครับนี่ ฝากไว้เลยนะครับกับชามะลิอัญชันลาเต้ชนิดผงครับที่ผ่านการผสมผสานจากใบชาดอกอัญชันและดอกมะลิครับทำให้มีเครื่องดื่มที่มีกลิ่นหอมครับมีสีสันสดใสดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็ยังมีชาดอกไม้ตราชาตรามือครับที่มีทั้งชามะลิชนิดถุงซองเยื่อครับที่ผ่านการคัดสรรชาเขียวพันธุ์ดีผสมผสานกับดอกมะลิและทำให้ชามะลิเนี่ยมีกลิ่นหอมนั่นเองครับสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือ 140 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตรามือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดชาตรามือนะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House_official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของเราครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อให้ได้นะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนต่อกับชาตรามือเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ